สัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง ชุดที่ 2 ค่ะ กบลูกศรพิษ Poison Arrow Frog เป็นกบที่มีขนาดเล็กและสีสันสวยงาม แต่ภายใต้สีสันอันสวยงามนั้นกลับมีพิษที่ร้ายกาจมาก ถึงขั้นเสียชีวิตหากไม่ได้รับการรักษา และเหตุนี้เองพวกคนป่านิยมเอาพิษจากกบสรพิษมาทำลูกธนูพิษเพื่อใช้ในการล่าสัตว์ กระต่าย Rabbit เป็นสัตว์ที่กินพืชเป็นอาหาร ขาทั้งสี่ขามีลักษณะการใช้งานที่ต่างกัน ขาหน้าสามารถหยิบจับผลไม้เพื่อแทะเล็มเป็นอาหาร ส่วนขาหลังใช้สำหรับในการเคลื่อนที่และสำหรับยืน ส่วนสีขนจะมีหลายสีมาก เช่น สีขาว สีดำ สีน้ำตาล กอริลลา กอริลลา เป็นลิงที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก กอริลลามีแหล่งที่อยู่อาศัยในแอฟริกา และจะมีมากในประเทศคองโก เพราะกอริลลาอาศัยอยู่ในป่าลึกและเป็นสัตว์สังคม จึงชอบอยู่รวมกันเป็นฝูง โดยจะมีตัวที่แข็งแรงที่สุดเป็นผู้นำกลุ่มหรือเรียกว่าจ่าฝูง ไก่บ้าน เฮน นอกจากไก่จะเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่สำคัญ การเลี้ยงไก่ยังสามารถให้ผลประโยชน์ตอบแทน เช่น การเลี้ยงเพื่อการกีฬา การเลี้ยงเพื่อดูความสวยงาม หรือการเลี้ยงเพื่อการจำหน่าย ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับลักษณะตามสายพันธุ์ของไก่ ว่าเหมาะสมกับการเลี้ยงไก่แบบใด นกอีโก้ง แกลินูน เป็นนกน้ำขนาดเล็กกลาง ความยาวลำตัว 43 เซนติเมตร นกอีโก้ง เพศผู้และเพศเมียมีลักษณะเหมือนกัน หัวเป็นสีทองอมน้ำเงิน ลำตัวด้านบนสีน้ำเงินอมม่วง มีในตาสีแดง จะงอยปากและแผ่นที่หน้าผากสีแดง ประเทศไทยมีชุกชุมในภาคกลาง กินพืชและแมลงเป็นอาหาร นกนางแอ่น Edible Nest นกตัวผู้และตัวเมียมีลักษณะเหมือนกัน ขนด้านบนมีสีดำอมน้ำตาล มีขนที่แข็งบ้างเล็กน้อยหรืออาจไม่มี หางเป็นแฉกเล็กน้อย สะโพกสีขาว ท้องสีน้ำตาล เวลาบินจะกระพือปีกเร็วมาก กินแมลงและพืชเป็นอาหาร ต่อไปเป็ด duck เป็ดโดยทั่วไปจะแบ่งออกได้2ประเภทได้แก่เป็ดพันธุ์ไข่ แล้วก็เป็ดพันธุ์เนื้อ ซึ่งในประเทศไทยก็มีการเลี้ยงเป็ดทั้งสองพันธุ์ และเป็ดพันธุ์ไข่ที่ให้ผลประโยชน์มากที่สุดก็คือ สายพันธุ์กากีแคมเบล ซึ่งให้ผลผลิตมากกว่า 300 ฟองต่อปี แมว cat บรรพบุรุษของแมวถือกำเนิดขึ้นกว่า 50 ล้านปีมาแล้ว เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม และกินเนื้อเป็นอาหาร เรียกว่า มิกชีสและได้วิวัฒนาการขึ้นมาจนเริ่มมีลักษณะคล้ายแมวเมื่อ 10 ล้านปีก่อน ปัจจุบันสายพันธุ์แมวถูกรวบรวมไว้ถึง 36 ตระกูล 51 ชนิด ละมั่ง เป็นกวางที่มีขนาดลำตัวโตกว่าเนื้อทราย แต่เล็กกว่ากวางป่า เมื่อโตเต็มที่มีความสูงที่ไหล่ 1.2 ถึง 1.3 เมตร น้ำหนักประมาณ 100 ถึง 150 กิโลกรัม ขนตามตัวทั่วไปเป็นสีน้ำตาลปนแดง ตัวที่มีอายุน้อยจะมีจุดสีขาวบนลำตัว และชอบอยู่รวมกันเป็นฝูง ลิง Monkey เป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม และมีอุปนิสัยคล้ายมนุษย์ ออกลูกครั้งละตัว ลูกอ่อนจะเกาะอกแม่ตลอดเวลา ในประเทศไทยจะพบลิงอาศัยอยู่หลายสายพันธุ์ อาทิ ลิงกัง ลิงแสม ลิงลม ในปัจจุบันมีการเลี้ยงลิงไว้ใช้งาน เช่น ใช้ลิงในการเก็บมะพร้าว ในภาคใต้ของประเทศไทยนะคะ ที่ปลูกมะพร้าวเยอะๆค่ะ
วัว
ข้าว มีอยู่ด้วยกันหลายสายพันธุ์ แต่สามารถแบ่งเป็นตระกูลได้2ตระกูล เรียกง่ายๆตามประสาชาวบ้านคือ วัวเมืองร้อนและวัวเมืองหนาว ส่วนในประเทศไทยนั้นจะเป็นวัวเขียดเมืองร้อน และในประเทศไทยนิยมเลี้ยงวัวไว้ใช้งาน และไว้ขายเป็นหลัก Wildebeest ภาษาอังกฤษก็ Wildebeest เป็นสัตว์ประจำถิ่นในทวีปแอฟริกา มีลักษณะคล้ายวัวอยู่รวมกันเป็นฝูง ขนาดใหญ่ Wildebeest จะอพยพไปทางเหนือเมื่อถึงหน้าแล้ง และอพยพขึ้นเหนือเมื่อถึงหน้าฝนกลับมาอีกครั้ง และ Wildebeest มักตกเป็นเหยื่อให้กับสิงโต จระเข้ ในขณะเดินทางเมื่อเวลาอพยพ หนู rat เป็นสัตว์ที่มีขนาดเล็กน้ำหนักตัวเมื่อโตเต็มวัยทั้งตัวผู้และตัวเมีย 30-40 กรัม ไม่มีขนบริเวณหาง ขาหน้ามี 4 นิ้ว ส่วนขาหลังมี 5 นิ้ว มีเต้านม 10 เต้า ลักษณะนิสัยมีความว่องไวและยังเป็นศัตรูตัวฉกาจของชาวเกษตรกรอีกด้วย หมี โคอาล่า ภาษาอังกฤษว่าโคอาล่า เป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในประเทศออสเตรเลีย ซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์ของประเทศนี้ หมีโคอาล่าเป็นสัตว์ที่มักออกหากินในเวลากลางคืน มักอาศัยอยู่บนต้นไม้ จะกินพวกแมลงและพืช ส่วนมากพืชที่หมีโคอาล่าชอบคือต้นยูคาลิปตัส อีเห็นธรรมดา อีเห็นข้างลาย ภาษาอังกฤษว่า Common Palm Civet พบได้ตั้งแต่แคชเมียร์ตลอดจนอินเดีย ศรีลังกา จีนตอนใต้ อินโดจีน ไทย มาเลเซีย อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ ที่สำคัญมีกลิ่นฉุน นิสัยชอบอยู่ในที่มืดและรก หากินในเวลากลางคืน กินเนื้อสัตว์เล็กๆ เป็นอาหาร